ครับวันนี้มา รีวิวนะครับรถเกี่ยวข้าว เป็นรถ บิ้วใหม่ทั้งคันนะครับเป็นรถไทยเจริญการช่างนะครับ อันนี้ก็เพิ่งทำเสร็จนะครับแล้วก็ไปลองเกี่ยวมา ก็ โอเคครับทุกอย่างก็ ระบบ สมบูรณ์ครับพร้อมใช้งานได้เลย นะครับช่วงล่าง คันนี้เปลี่ยนใหม่นะครับช่วงล่าง เป็นโรลเลอร์11ลูกข้างล่างครับข้างบน2ลูกนะครับ ล้อนำ20นะครับสเตอร์น่าจะ29นะครับตัวนี้ เฟรมก็คือขึ้นมาใหม่เลยครับเฟรมใหม่นะครับไม่ใช่เฟรมเก่า เฟรมเพิ่งขึ้นมาใหม่เลยนะครับ คันนี้เป็นไทยเจริญแท้นะครับตัวใหญ่นะครับเป็น6 ฟุต 4นะครับตู้6 ฟุต 4ปาก3 เมตรนะครับ ปั๊ม ไดกิน22นะครับตัวเดิน12 HT นะครับ มอเตอร์น่าจะเป็นโค90นะครับ คันนี้ก็ติดตั้งท่อน้ำพุให้ใหม่นะครับ ก็ ทำเป็นทรงรุ่นใหม่นะครับ เช็ค ทุกอย่างนะครับเช็คทั้งตู้ซีรอบตะแกรงนะครับ ช่วงบนช่วงล่างเช็คใหม่หมดนะครับ ติดตั้งไฟท้ายแต่งให้เรียบร้อยนะครับ <coughs> เครื่องก็เป็นฮิโน่นะครับ JO8C ครับ ตัวนี้จะเป็น206นะครับเครื่อง206เต็ม นะครับ เครื่อง206เต็มนะครับ นี่ตู้ใหญ่นะครับ ตู้6 ฟุต 4จะกว้างนะครับ พวก สายพานลูกปืนนะครับยอย กากบาทนะครับเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลย ครับเช็คใหม่ทั้งคันนะครับ พวกลูกปืนสายพานทุกอย่างนะครับเปลี่ยนใส่ของ NTN หมดเลยครับ ใส่ของแท้ให้เลยครับของดี ครับไม่ได้ใส่ของพวกจีนนะครับ นี่ครับท่อนี่ก็ยกคาไว้ก็ไม่ร่วงนะครับกระบอก แน่นเปี้ยเลยครับ ถังลมมีแผงอ้อยแผง หม้อน้ำนะครับมีแผงกั้นสายพานอะไรทุกอย่างให้เรียบร้อยนะครับ ปั๊มยกคอก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ปั๊มยกคอเปลี่ยนให้ใหม่ ยกไวครับ ตัวนี้เป็น ติดตั้งกระบอกยิงลมให้เลยนะครับสับปาก ครับ แค่สัมผัสปลายนิ้วก็ทำงานได้เลยครับ คันนี้เป็นตัวใหญ่นะครับโซ่48ข้อนะครับใบเป็นใบต่อปลาย80นะครับ ใบหนาๆเลยครับสภาพใกล้ๆของใหม่นะครับ ปากเป็นปาก พื้นเลสนะครับ พื้นเลส <coughs> ฝาเลสนะครับ ลูกดาวก็โหลดกุ้งเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนะครับ แน่นไม่มีหลวมนะครับ เช็ค ราวกรรไกรครับใบมีดนะครับ ใหม่หมดเลย ยกชุดนะครับ ยกราวเลย <coughs> ยกราวเลยนะครับกรรไกรใบมีด คอก็ทำเป็นคอเลสให้แล้วครับ คอเลสติดตั้งแตรลมแต่งให้เรียบร้อยนะหน้ากากไฟ ระบบไฟทั้งคันในเดินให้ใหม่หมดเลยนะครับ นี่ครับ นี่เป็นคอเลสนะครับ ไม่ใช่คอเหล็กนะครับ กระบอกก็เป็นกระบอกยกสูงนะครับ เป็น <coughs> ย้ายกระบอกขึ้นมายกสูงนะครับ <coughs> ครับ ให้ดูกันมุมกว้างๆนี่เป็นตูดแหลมแล้วนะครับ นี่จะเป็นตูดแหลมแล้วนะครับ พร้อมเกี่ยวเลยนะครับคันนี้คล่องมากครับเดี๋ยวจะให้ดูการทำงานครับ หลังจากที่รีวิว พวกยอยพวกอะไรก็เปลี่ยนกากบาท <coughs> ลูกปืนกากบาทใหม่หมดเลยนะครับ สายพงสายพาน ตรงนี้จะเป็น206นะครับ ข้างในมีบอกอยู่นะครับ มองเข้าไปไม่ชัดนะครับ เทอร์โบก็เทอร์โบใหม่ยกชุดนะครับ ของพี่เก๋ โบเก๋ท่าพร้าวนะครับ <coughs> กล่องฟางสวยครับ ใบตบหนาๆอยู่นะครับ ใบตบ ของเหลวถ่ายใหม่หมดเลยนะครับ ทั้งน้ำมันเครื่องน้ำมันตัวเดินนะครับ ใหม่หมดเลย ตัวนี้จะเป็นอุ้มใหญ่นะครับ อุ้มเกือบ3 ตันนะครับ <coughs> อุ้มใหญ่ ตู้ใหญ่ครับ อุ้มใหญ่ นะครับ ให้ดูทรงครับทรงสวยครับ อันนี้เปิดราคาที่1,350,000 บาทนะครับ ต่อรองได้ พร้อมเกี่ยวเลยครับคันนี้เอาไปเกี่ยวได้เลย ไม่ต้องทำอะไรเลยครับ เพราะว่าเรา test เกี่ยวจริงๆให้แล้วครับ เกี่ยวมาหลายสิบไร่แล้วครับ ใส่ท่อให้เรียบร้อยครับ กันข้าวพันนะครับ <coughs> เกลียวดันนะครับแบบนี้ ก็ปากคล่องนะครับ ไม่มีติด ปากคล่องไม่มีติดนะครับ แล้วก็พวกตู้อะไรก็ดันสบายเลยครับ ไปได้ ทั้งวันนะครับเรื่อยๆก็ลองเกี่ยวดูแล้วครับ ก็ไม่จุกจิกอะไรครับ เกี่ยวได้เลย ทำงานได้คล่องมากครับคันนี้ ครับให้ดูนะครับ ถ้าลูกค้าสนใจก็มาลองตัวจริงได้นะครับ ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ อู่ศุภกิจแทรกเตอร์นะครับ ให้ดูนะครับ ก็ถ้าชอบก็สอบถามที่เบอร์โทรนะครับ 0897200943 นะครับ ย้ำนะครับเบอร์โทร 0897200943 นะครับ ตัวนี้ พร้อมเกี่ยวพร้อมทำงานได้เลยครับลุยนาปีได้เลย นะครับ สเปคใหญ่นะครับตอนนี้รถภาคกลางนะครับสเปคภาคกลาง นะครับ เดี๋ยวจะให้ไปดูคลิปเกี่ยวนะครับเดี๋ยวจะตัดต่อเนื่องจากคลิปนี้นะครับเดี๋ยวจะ รอติดตามชมนะครับโอเคครับ